Thunder ดี ซี สวัสดีครับ วันนี้ Thunder ดี ซี จะมาอธิบายเกี่ยวกับสายชาร์จนะครับ โดยสายชาร์จในปัจจุบันจะมีหลักๆอยู่ สาม ประเภทนะครับ หนึ่ง คือ Micro ยู เอส บี สอง Type C สาม Lightning สาย Micro ยู เอส บี มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู โดยวิธีการใช้ต้องหันให้ถูกด้านจึงจะสามารถเสียบสายชาร์จได้ สายนี้มักจะใช้กับโทรศัพท์ Android รุ่นเก่าๆ สาย Type C มีลักษณะเป็นหัวเสียบแบนๆเรียบๆ โดยมีช่องว่างตรงกลาง หัวของสายชนิดนี้สามารถเสียบชาร์จได้ทั้งสองด้าน สายนี้โดยทั่วไปนิยมใช้กับโทรศัพท์ Android รุ่นใหม่ๆ สาย Lightning มีลักษณะเป็นหัวแบนๆ และมีขีดทั้งหมด แปด ขีดทั้งสองด้าน ไม่มีช่องว่างตรงกลาง โดยหัวของสายชาร์จชนิดนี้สามารถเสียบด้านไหนก็ได้ สายนี้นิยมใช้กับโทรศัพท์ iPhone ทุกรุ่นในปัจจุบัน รู้จักชนิดของสายชาร์จกันไปแล้ว อย่าลืมเลือกใช้ให้ถูกต้องด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจสายชาร์จแต่ละชนิด สามารถสั่งซื้อได้ตามร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่มีโลโก้ของ ที ดี ซี ตั้งอยู่ และสามารถสแกน คิว อาร์ Code จาก ไลน์ คิว อาร์ Code TDC Shopping อย่าลืมติดตามและกดไลค์ช่องทางออนไลน์ Facebook YouTube เพื่อติดตามสินค้าใหม่ๆจาก ที ดี ซี ไว้ด้วยนะครับ